สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟอังกฤษกันนะครับ ก็ เป็นเซิร์ฟที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับผมก็เล่นแต่เวียดนามอย่างเดียวนะก็มีคนขอมานะครับผมว่าให้ทำเซิร์ฟอังกฤษบ้างนะครับ ก็ จะมาทำให้แล้วกันก็อาจจะลงคลิป เว้นกันกับเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าเล่นเท่าไหร่สำหรับเซิร์ฟอังกฤษนะ ก็เล่นๆบ้างนะครับผม เพราะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเกมมันจะไปต่อได้ยาวๆหรือเปล่านะผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเล่นเท่าไหร่เผื่อเล่นไปแล้วมันปิดอกหักเหมือนรอบที่แล้วก็ เสียใจอยู่เหมือนกันเล่นมาตั้งนานนะครับผม โอเคครับก็เซิร์ฟอังกฤษนะครับผมตอนนี้เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมสำหรับการเติมนะ ถ้าการเติมเนี่ยจะได้เป็นแพ็คคัมภีร์นะครับผม เป็นแพ็คคัมภีร์นะแล้วก็ลูฟี่วาโนะเพิ่งอัปเดตเข้ามานะสำหรับเซิร์ฟอังกฤษนะจ๊ะ ส่วนการันตีนะครับผมของถังนะ มันได้เป็นไอ้นี่นะครับผม เป็นควีนนะ นี่เป็นควีนนะครับผมสำหรับการันตีนะครับผม150ถังนะ ก็ใครที่เราสายดองถังก็น่าเอาอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครสายยืนที่ดีก็ตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามัน skill มันติดพิษนะ ส่วนอีเวนต์นี้นะครับผมมันมา อีเวนต์นี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะสำหรับเซิร์ฟอังกฤษที่ผมดูนะครับผม ส่วนโค้ดเซิร์ฟอังกฤษก็ใครอยากได้ก็ไปติดตามเพจนะครับผมเพจของผมเองนะผมก็โพสต์ไว้อยู่นะครับผมโค้ดเซิร์ฟเวียดนามแล้วก็ ทั้งอังกฤษแล้วก็ใครอยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดก็ไปดูได้ที่เพจนะครับผมได้โพสต์ไปแล้วทั้งเซิร์ฟอังกฤษแล้วก็เซิร์ฟเวียดนามนะครับผมเผื่อใครที่หาลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าใน Play Store มันโหลดไม่ได้แล้วนะ โหลดได้เฉพาะ APK นะครับผมหรือลิงก์ดาวน์โหลดจาก Google นั่นเองนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์นี้กันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างนะอันแรกเลยนะครับผมเป็นการบวกเลขนะ บวกเลขเซิร์ฟอังกฤษได้เยอะกว่าเซิร์ฟเวียดนามอีกนะเนี่ยมันได้เป็นถังนะครับผม อยู่ที่ใครเก่งเลขแล้วนะครับผมก็ตามนี้เลย ก็ผมไม่เก่งเท่าไหร่ก็ขี้เกียจเอานะครับผม บวกเลขนะ ส่วนกิจกรรมข้างในนะครับผมก็นี่เลยเป็นการแลกตัวละครนะครับผม อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมในตัวละครพวกนี้นะ สำหรับส่วนตัวผมนะ ถ้าผมจะเอาเนจินะครับผมเพราะว่าผมมีเนจิหนึ่งตัวจะได้ปั้นนะครับผม เพราะเนจิมันแรงนะครับผมไว้ลวงตัวหลังได้ดีนะ สำหรับบางคนอาจจะเอาตัวอื่นก็ได้ครับเรจูซันจิ วินสโมกนะครับผมก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะแต่พวกบิ๊กมัมหนวดดำนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครเป็นสายหายากนะครับผมเราอาจจะหาตัวละครมาปั้นต่อไม่ได้นะ ก็ พูดไปปล่อยๆนะครับผมแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะ นี่เลยครับการจะหา สีแดงๆนี่เอาจากนี่นะครับผม 20,000 แลก10 อันนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นแหละแล้วก็มีคัมภีร์ด้วยนะครับผมอีเวนต์นี้คือคุ้มนะครับผมได้ทั้งคัมภีร์ได้อันนี้เลย ก็ ผมจะเอาเนจิแล้วก็ย่อยสลายเอามาแลกคัมภีร์อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ ไปแลกเอารอนะโอ้ไม่ใช่รอดิดูฟามิงโก้นะครับผมเพราะว่าดูฟามิงโก้ผมขาดอีกหนึ่งตัวนะถึงจะขึ้นดาวส้มนะครับผม แล้วที่มากับอีเวนต์นี้อีกหนึ่งอันนะครับผมก็คือกิจกรรมตีบอสนะครับผม ตีบอสอีเวนต์ที่แล้วก็มีนะครับผมตีแชงนะรอบที่แล้ว เน็ตช้าป่ะทุกคนชิบหายละ รอบนี้ตีบิ๊กมัมนะครับผมบอสบิ๊กมัมนะ เซิร์ฟอังกฤษมันดีอย่างหนึ่งนะครับผมมันสามารถแลกที่ตีได้ที่นี่นะครับผม 1,000 แลก20นะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอีเวนต์นี้นะจ๊ะ คุ้มนะครับผมเหมาะสำหรับการลงทุนเสี่ยงจริงๆสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมก็ ผมมองว่าปั้นตัวละครได้ยาวๆเลยนะ ก็อาจจะกากหน่อยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟอังกฤษก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม VIP 5 นะครับไม่ได้เติมนะ ถ้าเติมก็น่าจะขึ้น VIP 6 อยู่นะครับผม ถ้าเติมแล้วได้ลูฟี่วันเป็นน่าเติมอยู่นะครับแต่มันไม่ได้นะก็รอไปก่อน เดี๋ยวผมขอย่อยตัวละครก่อนแล้วกันเดี๋ยวเปิดตัวละครมาย่อยเลย ว่าเราจะได้แลกของด้วยนะจ๊ะ เราย่อย5 ดาวไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเราก็หามันได้ใหม่นะ ก็เอดิทเราอย่าไปย่อยครับเสียดาย หายากนะครับผมมันไม่เหมือนเซิร์ฟเวียดนามนะที่มันออกง่ายๆนะ ย่อยไปเลย เราก็ไปเปิดแพ็คเราต่อนะครับผม แพ็คเรามีอะไรบ้าง เอามาให้หมด เราจะไปย่อยแลกตัวละครกัน เปิดให้หมดเลยครับนี่ ตัวไหน5 ดาวไปหมดเพราะว่า5 ดาวมันได้เยอะกว่า4 ดาวนะครับผม มันก็ต้องเป็นงั้นอยู่แล้วแหละไม่รู้จะพูดทำไม เปิดไปหมดอย่าไปเสียดายครับเราค่อยสุ่มใหม่ แพ็กอะไรสำเร็จมาดูมีครอบครอง600 ลูกเรือ5 ดาวไปย่อยเลยครับไม่เสียดาย ย่อยไปเลย ก็ถ้าใครไม่เสียดายก็ย่อยให้หมดเลยครับผมทั้ง SS แล้วก็ S นะ แต่ผมเสียดาย SS นะครับเพราะว่ามันหายากนะสำหรับเซิร์ฟนี้ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวียดนามผมย่อยได้หมดอะ ไปครับอ้ายเบอร์7ไปหนึ่งตัวไม่เป็นไร เสียดาย เดี๋ยวเราไปแลกรางวัลกันก่อน เราจะได้อะไรบ้าง ผมจะแลกเป็น นี่นะครับผม มาแลกได้กี่ครั้งไม่รู้นะน่าจะหลายครั้งอยู่นะแต่ผมจะเอาแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ผมจะแลกคัมภีร์เพื่อเปิดเอาสายดีกว่าเพราะว่าในนี้มันมีตัวที่บางตัวที่ผม ไม่สนใจ1 2 3 4แล้วก็ เอาตัวไหนดีวะเนี่ยชิบหายแล้ว เอารอแล้วกันเพราะว่ารอมีเยอะแล้วก็แฟงกี้ แลกไปเลย แล้วก็ยังสามารถแลกได้อีกนะครับพวกนี้นะถ้าใครแบบ ย่อยตัวละครเยอะๆก็เอามาแลกได้นะครับผม แต่ผมจะเอาเป็นคัมภีร์นะ หลอกบอกให้ทุกคนย่อยไปงั้นแหละแต่ผมจะเปิดเอาคัมภีร์ดีกว่าน่าจะคุ้มกว่า เปิดไปครับเปิดเอาไปย่อย ไม่เสียดายครับผมเดี๋ยวเราค่อยสุ่มหาใหม่นะ เปิดเลยขาดอีก 4,000 นะ ไม่ใช่ 4,000 ดิ ขาดอีก10,000 กว่า เปิดเลยครับไม่เสียดาย 4 ดาวก็ย่อยได้นะครับผมแต่มันได้น้อยนะ อ้ายไม่ได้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  เสียดาย อึบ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  แล้วก็ไป4 ดาวต่อ4 ดาวแทบไม่มีเลยดูสิ <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหานอกรอบกันก็ได้นะครับผม 25,000 คัมภีร์ นี่เลย แต่ถ้าเลือกเอาตัวนี้เอามาแลก มันก็ได้ แค่บางตัว เอาคัมภีร์แหละดีแล้ว เมื่อกี้เราได้ตีบอสมาด้วยนะเดี๋ยวเขาไปตีบอสก่อนแล้วกัน ถ้าตีบอสมันมีกล่องสุ่มไอ้เพชรนะผมว่าน่าจะดีเลยนะครับ ก็ของรางวัลก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลย คัมภีร์ก็50ครับผม ใครขยันก็จัดไป แต่ผมไม่ขยันครับ ภารกิจยังไม่ได้ทำสักครั้งเลยนะครับผมสำหรับภารกิจเซิร์ฟอังกฤษนะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปนะ โหดช้าโหดเร็วไม่สำคัญครับผมอยู่ที่การเล่นของแต่ละคนนะ เดี๋ยวเราไปอัพเนจิกันก่อนว่าได้มาเมื่อกี้ โอ้ไม่มีป่ะเอาตัวไหนอัพดีวะเด้อ ซันจิดีบอย ใช้กี่ตัววะ4ตัว สุ่มก่อนแล้วกัน <laughs> อ๋อ4ดาวล้วนๆเลย 5ดาวมาแต่สายอื่นครับ4ดาวมารัวๆเลย ผูกกราฟมาแล้ว1ตัว โอ้โหเต็ม เต็มไวมากเลย ผมก็งงนะแทนที่มันจะเอาตีบอสอันนี้มาให้เรามันเอาอันนี้มานะ แล้วพอไอเว้นมามันเสือกหายอะไรของมันวะเนี่ย ผมก็ยอมใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราอัพเลยดีกว่าใช้ไอดีก็ได้นะครับผม ซันจิก็ได้เพราะว่าซันจิเรามันมีเยอะเด้อ จัดไป ว่าขาดอีกกี่ตัวเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มหา นี่นะครับมาเล่นลำบากอย่างนี้แหละ เพราะว่าตัวละครมันน้อย เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไป กระเป๋าก็ไม่มีให้ซื้อนะครับผมถ้ามีกระเป๋าให้ซื้อจะเป็นอะไรที่ดีมาก ก็มีโลอารีนาเหมือนเดิมนะครับผมนี่เลย ตีบอสตีก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แลกตัวนี้แล้วกัน บางทีก็น่าจะเอาเป็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่าจะได้4ดาวด้วย โอเคครับก็สำหรับเซิร์ฟอังกฤษก็คงมีแค่นี้นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับการเล่นเซิร์ฟอังกฤษนะครับผม ก็ผมไม่ได้สุ่มถังนะครับผมแลกแค่เอาตัวละครอย่างเดียวนะเพราะว่าเป็นอีเวนต์แลกตัวละครนะครับผม ได้ทั้งตัวละครในนี้แล้วก็มีคัมภีร์มาด้วยนะครับผม25,000คัมภีร์นะครับผมก็แล้วแต่คนนะครับผมถ้าไม่เสียดายก็ ย่อยให้หมดเลยครับแต่ถ้าเสียดายก็ไม่ต้องย่อยก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟอังกฤษนะครับผมก็ไว้ชมกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะครับผมถ้าใครอยากรู้อะไรสำหรับเซิร์ฟอังกฤษก็เมนสอบถามได้แล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ